ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องที่อยู่พังลาวและพังไทยลงต่างประเทศนทําที่ติดตามฮับสม้ชมช่องของแม่น้องแตนเนาะเมื่อนี้กาแม่น้องแตนกาไม่ได้เข้าดงเข้าป่าและพี่น้องเอกะไปลงนองพี่น้องเอกยไปเอาเท่ามือลาบกินแลงพี่น้องเอกยเพราะว่าไม่ได้กินเท่าแต่หึงแล้วนะกาไปกับแม่น้องกิฟพี่น้องเอกยไปอสองคนกับแม่น้องกิฟคือเก่าแล้วพี่น้องเอกยเพราะว่าตอนนี้กแม่น้องกิฟขึ้นกา อยู่เทลงผู Arizona, ้พี่น uh sure ้องเอ้ยเพื่จะไปยามตุ้งก่อนพี่น้องคอยก็มาทาไม่ต้องกิบอยู่ภายกับพี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคูใจเขากะกระตามมานพี่น้องเอ้ยเมื่อลูกไม้กระเต็มกระตาไป่หงละเอาเท่าเจ้าว่าบีเต็มไปเลยนะพี่น้องเนาะก็ไปไปพี่น้องไปที่ตามรับชมเดี๋ยวเาพี่น้องว่าคอยสิได้เท่ารือบอเนะคอยกะมาหอดแล้วนองเท่ากะว่ามีเท่าหรือบอกอยไรงผิวจักนะพี่น้องพอคอยทาระลุงนะนะเพราะว่าไม่ต้องกิบอีทันมาแต่คอยลงก่อนไม่ต้องกิบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพี่น้องกิบเพ่งกะซื้อหมองอีนะพี่น้องว่าเพ่งกะได้ป่าหรือบอเนาะไปพี่น้องไปเอาทำเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะนอีน้องเท่ากับพี่น้องว่าอันซีมีเท่าลูกบอกับพี่จังป้าต้มีแต่พักอีเท่าเมือนเอาพี่น้องเอ้ยพักผัวเขาเอินพักขบเขีบพี่น้องเอ้ยพักขบเขีบกินกระแกงหน่อไม้อะนะแซ่บเดือดได้พี่น้องเอ้ยมันอ้อสีขมขมสีขมขมมันพัดพาดพี่น้องเอ้ยพักขบเคบเขาเอินพักขบเขีบ มีแต่ป่าพักคบเคี้ทักมาพี่น้องเอ้ยพูดจนหดผูดพี่น้องเอต็มนองเอ้แท้เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นมองของแม่นกกลิบนะเพื่อนเป็นเสื้อมองนะพี่น้องนะองบักลลายพี่น้องเอ้ยว่ากะถ้าแม่นกกลิบมาก่อนราเพ็นยามได้รูอบอเนะ

คือ <c oughs> บุหลายคักหลายนง่เธออยู่ลุงพี่นะด้านดีดีเห็นมันกินเอเอ ัก็เปนอันนี้กับไม่น้ำกิกีบกะลุงไปเอาเท่าแล้วพี่น้องเอ้ยสอยเอาเท่ากนนะเพราะว่ากันยังมีได้หลายปลาเลยเพราะว่าลูหลายก็ต้องเอาละลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าควายกั้ยันปีงพี่น้องเอ้ย มีบ่เหมือนละบ่อ,อบบบย่อาแล้งเท่าอาตุหลายแท้อยาให้มาเกี่ยวเอามือ้าวเข่าเส้นเขือ่อนต้องงามเลย

น้ำอันนี้กะเมย์นกิฟเพิ่นก็หือมองมาได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยค่อยกะหมดจะเอาเท่าะเพราะพอมองเพิ่นกะว้าตัวหมานี่ยเมย์นกิฟปลาเข่งพี่น้องปลาเข่งทั้งเลยมองปลาเข่งพี่น้องปะเข่งปาคอก็มีเด้ปลาคอก็มีบ่มีแต่นาะว้าตัวเด้ปลาพ่นนี่ปลาคอ ปลาปุ๊บปลาขอกระน้นเลยปลาขออยู่นี่ดูดไปแล้วเช็ดไหลด้เนาะก็จะเอาไปแล้วก็ะเด้าตัวข้าตัวอยากเอาไว้นี่มันก็ไปตัวเนาะกระพองเฮิ่นไปว่านันก็มานเพงแล้วก็ปูดละตอนนี้ก็ค่อยก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยน้องเท่านะพร่าเท่าก็ได้บัากระลายนี่พี่น้องพอค่อยก็ะยมือแล้วพี่น้องขำแล้วตอนนี้กะก่อนค่อยยมือก็เฮิ่นพี่น้องเยี่ยมเมืองเท่าค่อยว่าสิได้หลายช้ำเลยเนาะ นในพี่น้องไอ้เท่าเขาก็ได้ปลากระไลนึงเพราะว่าไม่ต้องกิฟต์เพิ่งกะเอาซอยนะกะแบ่งให้ไม่ต้องกิฟต์นะเพราะเมื่อแบ่งอยู่เท่งเขาพวกลราพี่น้องเอ,อ้ย,ออบออยบแบง่อง,ออง,อแบงอยู่เท่งไม่ต้องกิฟต์ผู้นะตอนนี้กับพี่น้องเอ้ยคอยก่อฮอดแล้วเท่งไม่ต้องกิฟต์นะเพราะว่าเห็นบ่ปั่นเพิ่งจาเตาะตอ,อยู่พี่น้องกะพูนจกักเตาะอยู่ปั่นกะว่าไปถามเพิ่นจักเตาะอยู่พี่น้องได้ชักพันละเตาะมัดข้าวขาก็ได้ช่องพันเออในพอน้องเตนเสือเล่พันปลายน,นึง อันนี้กะพระเดวเยอะไปปั่นเท่าแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้กะคอยกะแบ่งเท่าให้แม่น้องกีพี่น้องเอ,อ้ยพูดนะเท่าออกะสวเอาลายเด้อคอยคนน้อยคนน้อยพี่น้องนะคอยคนหลายนนึงอ,อ,อ่ะพ่อโ,โอเคปาดเข่งกระตาโหลดปาดเจ้าพี่น้องบึงดูนะกระปูดอยู่พี่น้องเอ,อ้ย บาค์ลายๆปลาคิงพี่น้องปลาคอปลาคิงตปกะปั่นเท่าให้แม่น้องกิฟเรียบร้อยค่อยกะเมื่อเทลงพี่น้องเอ้ยเมื่อเพลงกะไปหาซาปลาต่อพี่น้องเอ้ยเพื่อจะซาปลากะพอดีค้ำเลยพี่น้องไปไปพี่น้องเฝ้ามือเนาะไม่น้อยยามันค้ำเนาะมาหอดเทงแล้วพี่น้องมาหอดเทลงค่คอยกะเยอะเอากู้เอาเงินกระซมนะไปซาปลาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็เห็นปลาคออัเมื่อเง็นนี่พี่น้องเอ้ยค่อยกะจะไปซาเพราะว่าเต็ยมตัวไปซาตอนนี้กะมันจะค้ำเลยนะ กระเพราไปนะพี่น้องเพราะว่าปลาอะพอได้แอนลาบเสีอเท่านี่นะปลาไปพี่น้องไปซา้ปลาํำเดียวเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กับพี่น้องนี่คอยบอนคอยจะไปซาปลาก้นผายคอยนี่นะพี่น้องเพราะว่าคอยกะถือคู่ไปท่าโบเงินนะพอโบเงินเพิ่นไปดำหลังคอยพี่น้องเ้ยไปพี่น้องไปซาปลาดำเดียวพี่น้องเนาะว่าสิได้ปลาลูกบอลเนาะตอนนี้กับพี่น้องเ้ยคอยกะมาหอดแล้วพี่น้องเ้ยคอยจะซาหอนองปลากะไหนพี่น้องหนองนี่น้อยเนาะเพราะว่าคอยเห็นปลาคอนะ ก้วาวหูจักขวอยกบ,บหูแจักว่าสักโตัวนะพี่น้องขอยก็ลองสาบลงลุงเราไปนายพี่น้องป่าก็ลงมาตะก้นพายขวอาพุราว่าสายนี่ใส่ใส่ระบายนะนี่มันก็ลงมานี่นะเพราะว่าขวอยสาเลยๆนะเคยเพราะว่าผลตกหวานไม่ซื่นนี่ก็มันขึ้นอีพี่น้องเอ้ยมาตะก้นพายครับพี่พี่น้องกระป่าก็ได้หลายตูเติมไปไปพี่น้องไปสาป,ป่านํำเดนเนาพี่น้องมานี้เนะ <c oughs> เพราะว่าตอนนี้กะบมงเงินเพิ่อนกะอยู่ซาปานะเพราะว่าคอยกะคุณบ่าวละน้อยกะสาละน้อยเพิ่อนกะแต่ก็ว่าคอยยัมาซาพเดฟเพื่อนน้องเลยเพราะว่าเพาิ่อนกะเลยมาซานำคอยนะเพะิ่อนมาซอยคอยคอยยังคอยยังซานำแหงนะพี่น้องขอ,ขอ,ขอ,ขอ่ะไปข้อกอลวลูกอ่ะฮะไปเพื่อนีนะมาฮะไ<ะ>ปนี่ก็ไปสาป,ปา่า อันนึงละโอ้ทะเลนี่แหละใช่ไหมล่ะ ตอนนี้กับบงเงินเพิ่งเงนสาจะแหงแล้วเนี่ยตอนนั้นนั่นนั่นนั่นหูนหูนะเออเอาสาบกอเจอนี่คืองหลายตัวแล้วนี่อ่าสาันแห้งคักนะี่น้องน่าตอนนั้นนั่นน่นน่น นี่วเออต้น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 ตนต้นต้นต้อต้น้นต้นต้นต้้นต้้ต้นน้้นต้้น้นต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 ้นนต้นตนี้นอยนล้วน้ำนี่นต้น้นตน้นต้นต้ปต้นปนต้นต้นต้นนต้ Nãy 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 nỗi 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 lại tổ nỗi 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 ชอีน้แหงหละหลม่าหมดละหมดละโอ้หมดแล้วชาอชอมดแล้พี่ดาได้ช hmm. <t ori> ้าอช้าชาเพื่อพ่อแล้วน้ำแหงือป่าหมดละฮะช้าอน้ำแหงอะนี่พี่น้องว่ายูคูนี่ก็มีพี่น้อง ป่าตุกปาซื้อลับเทาก็ะพื้หลายก็เราพี่น้องปาขอลอบพังหมดพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับพี่น้องค่อยกะหาเคืองหาเข้าเพราะว่าค่อยจะมือได้เลยก็ค่อยกะเอาป่าเสือกระตาพี่น้องเอ้ยเอาป่าซื้อกระตาเพราะว่าต็มเคืองจะมือวันนี้นะเพราะว่าตอนนี้ก็คั้มละก็มือให้กินไหนพี่น้องป่าค่อยสะมาก็ได้หลายตัวเติมพี่น for ้องเอ้ย <sc ro ches> เพราะว่าคอยเก่เยอะเอาซสือครองนะวันี้เนาะได้ป่ะน่อหกเนอกเ โอดขาวละ9 10 oh, oh. ล้างมือก่อนะกๆมาไปล้างมือไปล้างมือข้าวข้าวคือกะหาเคืองแล้วแล้วพอค่อยกะยืมือแล้วพี่น้องไปไปพี่น้องมือพอกันอย่เหืดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าค่อยกะมือให้กินลาบเท่าจะหืนพี่น้องเลยค่อยกะมาหอดยาวหอดหืนแล้วพี่น้องก็หอดกระพริบขำเลยกะค่อยกะขอไอ้ยูไอ้กินก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องแตนเพิ่ล้างเท้าอยู่พี่น้องเลยไปพี่น้องไปไอ้กินน้ำเดือดนะพี่น้องตอนนี้กะน้องแตนเพิ่งเอาเท้าเอามาล้างนะพี่น้องเนาะ พอล้างเฮืเอนที่ดินมันอ่อนนะล้างใหอมันสะอาดสะอาดพี่น้องเ้ยกะเออน้องแตนล้างเอาน้ำซื่อเนาะอันนี้ก็ต้องเติมเพิ่นเอาน้ำซื่อเนาะพี่น้องอันนี้ก็น้องเตนเพิ่นล้างเท่านะเพราะว่าเฮาเอาขึ้นมาตะน้้ำฮะยัดมันมีคีดินอีพี่น้องเ้ยก็เอามาล้างอีพี่น้องเ้ย นี่กะน้องเตนเพื่นกะล้างเท้าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยล้างกะงามได้พี่น้องเขียวงามนี่ก็พี่น้องเอ้ยค่อยกะเยอะน้ำซ่อนะน้ำซื่อไปต้มพี่น้องเอ้ยวันนี้กะต้มน้ำหลับเท้าพี่น้องว่าพุทเราค่อยเอาอาปลาซสมนิดกันอันนี้เป็นปลาน้อยพี่น้องเอ้ยค่อยว่าค่อยสัญีลับเสีปลาน้อยเพราะว่า ที่ปาขคอที่ค่อยสะมานะเพราะว่าค่อยกะซื้อกับบหลายพี่น้องเอ้กซื้อปลาน้อยนําเพราะว่ามันเดีนะครัอ้าวอยู่พี่น้องเอ้กกะเฮ้น้องแต้ล้างนะพี่น้องตอนนี้กะเฮ้น้องแต้ล้างนะเพราะว่าล่มกาวร่มห้อยห้อยพี่น้องเอ้ยขำแล้วกะอากาศเย็นๆแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่อยแอนลงไปเอาเท้ามันนี่กะหนาวพี่น้องเ,ง <ๆ S 1> งเอ้ยกัดเย็นนะนะ ว่าตอนนี้ก็คั่มละสรุมมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะาเฮ้ยน้องแต็นเพิ่งล้างปลาแล้วค่อยเยอะเอาไปค่อยเยอะไปต้มน้ําพี่น้องเอ้ยไปต้มน้ํามันซื้อรับเท่านะเพราะว่เฮ้ยน้องแต็นล้างปลาก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ยค่อยกะย่าเชิญเป็นหนูนะเสื้อเป็นหนูแล้วก็เกือพี่น้องเอ้ย เสื้อไม่เ่าละแล้วกับพ้มมาพิดิบเสื้อพี่น้องยิมพีชดิบเสื้อนะเพราะว่าต้มน้ำเดียวเลยนะเพราะว่าค่อยกะมีมีมาแห้งเพระว่าถ้ามีมีแห้งค็จะเสื้อมาแห้งอีพี่น้องเพราะว่าคํามละซากปลาแล้วก็พอดีคําเลยพี่น้องเลยกะไม่ได้เอาไปเอามาแห้งเลยพี่น้องถ้าเสื้อมาแห้งน้ำกระแซบเด้พี่น้องเพราะว่าคํามนะนะใครก็ไม่ได้ไปเอาอันนี้กะ ค่อยค้างมอเว้นก่อนพี่น้องค้างมอละค่อยขอตูไปอ้ำน,น้ำก่อนพี่น้องเอยหัวค่อยยันหนาเพราะว่าพอดีมอพุดค่อยขึ้นมาค่อยเสื่อปลาเลยพี่น้องเอยอ,อันนี้เป็นปลาที่ค่อยสะได้นะพี่น้องเออก็จะิมาหั่นเนาะ ท่านเอาคีมเนาะพี่น้องเพราะว่าเสือปลาหลายๆเจืเฮือนรับเท้ายัางแซ่บพี่น้อง,เอ,อออหงหเอ้ยเพราะว่าอันเพราะจะได้มาแห้งค่ะเแื้อเสร็จดีได้มาแห้งค่อยๆนะพี่น้องหลักเสร็จมาแห้งกัแบแซ่บแซบพี่น้องเอ้ยนับแซ่บมาแห้งกับมะเขือพี่น้องแต่ว่าค่อยมีมะเขือพี่น้องเอ้ยว่าปากคอล็อกนี่ต้องแกนใช่เนี่ แช่เสื้อบาบูบนะพี่น้องต้องแกงเสื้อบโบูบเพราะว่าถ้าเ้ามีไซค์ีีมันมีเอนที่เสดินนะพี่น้องที่เสดินเพราะว่าตอนนี้ก็นน้ำกระพุดแล้วพี่น้องเพราะว่าเราจะไปเอาปลาจูดิเซ์แล้วพี่น้องกลางก็ นี่เป็นปลาน้อยค่อยเนาะป่าน้อยพอกระเซ่อพี่น้องแล้วก็ปลาคออีนี่ปลาค่อยยันยวไปซื้อรับเท่ากับพี่น้องต้องพางเลยพี่น้องพอกาเดี๋ย่า,าปลาซื้อเลยเนาะตอันนี้ก็พ,กกพ,กพี่น้องเอ้ยค่อยก็เอาปลาคอซื้อแล้วแล้วเขาก็จะไปพักเท่าพี่น้องเอ้ยบบนี้กัแต่ ปลาขอซุกแล้วก็ค่อยกเอาปลาน้อยเสือพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าเราเอาปลาน้อยเสื้อตอนนี้นะมันจะเละจะมุนเมินนะว่าแล้วก็มุนมุนเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อถ้าปลาขอซุกคุณพี่น้องเอ้ยยังเอาปลาน้อยเสือตอนนี้ก็ค่อยก็จะไปพักเท่าแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ยค่อยจะพักเท่านะเท่าค่ะ เ่ามันขาดออกมาต่อ,อีว่ีวนี้จบพี่น้เยเดีวนี้ก็สุดท้ายแล้วพี่นุ้ย อันนี also, ้ก pues, ับพ er ี่น้องกันดีล้างพักโบนะแต่ไม่มีโฮจิคือนี่พี่น้องพี่น้องเลยอันนี้ก็เขาเอิญพักกลมห่อบ้านคอยนะเขาเอิญเราพักหอมเพถอะหอมเปย์ป่บ้านคอยเอิญพักกลมห่ออันนี้ก็บพักโบเลยพี่น้องเลยอันนี้เป็นหัวจิคืออันนี้กับเอิญเราพักหอมพี่น้องบ้านคอยมาะตะสีหล้างหั่นแล้วพี่น้องก็มาเนี่ยถ้าหั่นเอ กรว่าอาจะเท่นี้กน่รงอันนี้กับปลาคอกับซุกแล้วพี่น้องก็พอกับเอาปลาน้อยซื่อเนาะตอนนี้กะ น้องเต้นเพื่อนกะผงมอนะ้พี่น้องตอนนี้แกพี่นออ้องเอ้ค่อยกะจักโมคิดแจ็คโมคิดนะจ็คมมคิดเชิงคกว่าิ้นจะต่ำนะพี่น้อง น,นี่แกตักปาคอเด้พี่เอะปาคอสีม่านได้เอาลางนาะนะปาคอก็เสื้อหลายโตัด้พี่เนา โอ้ยอันย่าเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อยๆมีตั้งทิดพี่น้องเอ้ยมันจะดูโดดกับมังกรลายน้อยนึ่งกดเพราะว่าต้องก็ค่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายันน้ะมันก็กระเดกหน้าตานะ อันนี้กับปลาพอที่ค่อยใส่แล้วพีวนนว่น้องเขาก็ตาำฮอดเด็กก็มาคิดนี่พี่น้องเนาะว่าต่ำไม่ค่อยแรงเลยพี่น้องเอ้ยค่อกเลือกเติมเติมสว่างสว่างนิดนง นี่เป็นปลาน้อยเนาะน่าเต็มถ้วยเลยพี่น้องเออ้ยดูโดดก็บกระไล่นี่พี่น้องบ่ายนี้ค่อยอาพัดเชิญพี่น้องเออ้ยับปรงหมปลาตุ๊กสุดถ้วยหนึ่เลย แต่ว่าพี่มีขมายพี่น้องเอ้ยมีมขมายเลยพี่น้องอันนี้ก็ใส่เป้งโน,นอีพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันไม่ค่อยพอเป็นโนก,ก็เลยน,นะเกิือเกลืน้ำอีด้วยตอนนี้กับพี่น้องค่อยซิมก่อน มาเสร็บ่ะอืมบุ๋มนอนรลับเทาถอะเงี้ยตัอตอนี้กับพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วหลับเทามุ๋นี่กะกลับมาเด้อพี่น้องมากินข้าวดยว นอน s <S ตอนนี้แกพี่น้องค่อยกะกินข้าวยาอีมเมื่อทุกคนแล้วพี่น้องเอก ก็ขอไปเอาเบาละน้อยนอนก็น้องพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้กจะเป็นโมงแล้วพี่น้องกกคลิปนี้กะเอาทรัมนี้นะพี่น้องคลิปหน้าพรากันไหม่ยื่ติดตามให้แม่น้องเตน,นี่ก็ลังใจไอ้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องกขอขอบคุณหลายๆที่เอฟซีผู้ใจดีที่ติดตามนะครับจคองแม่น้องเตนเนาะ